สวัสดีครับผม วันนี้วัน ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำ วัตถุมงคล ที่ของวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งทำพิธีพุทธาภิเษกใหญ่เมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผมวันนี้แนะนำเหรียญนาคปก มหารวยก่อนนะครับผมเนี่ย ตามรายการนี้นะครับ ทางนี้ทางทางเราได้มาบางส่วนนะครับผมเก็บมาแต่มาแนะนำกัน คนไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม เอาเหรียญนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด รายการที่ สี่สิบแปด นี่นะครับผม มีหลายรายการครับแต่ของเรามีบางส่วน นะครับเป็นเหรียญนาคปกรุ่นมหารวย รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปด สี่สิบแปด ด้านหลัง เนื้อชนวนมวลสารของวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับผม เป็นเนื้อชนวนมวลสารวัดศรีสะอาดเชื่อมห่วงเงินนี่ครับ สวยๆครับ อันนี้ มันกล้องไม่โฟกัส อ่านี่ฮะเลขห้าศูนย์นะครับผม เหรียญสวยๆครับ เนื้อชนวนมวลสารของวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับวัดที่ที่ออกเหรียญนี้นะครับ หลวงปู่มหาศิลา อธิษฐานจิตนะฮะเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมนะครับผมแล้ววันที่ห้ากรกฎาคมก็ อาจารย์สุริยันครับพระอาจารย์สุริยัน วันที่หก จะเป็นพุทธาภิเษกใหญ่มีเกจิหลายคนนะครับมาร่วม พุทธาภิเษกนะครับผม อันนี้สวยๆครับ รายการที่สี่สิบแปด ชนวนมวลสาร วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวดูรายการอื่นต่อครับ อ่าอันนี้เป็นรายการที่ หกสิบสาม เป็นรูปหล่อเนื้อทองเหลืองครับ นาคปรก เดี๋ยวดูใกล้ๆกัน นี่ครับ รูปหล่อเนื้อทองเหลือง นี่ครับด้านหลัง นี่ โค้ด สี่หกสองครับ สวยงามครับผม อ่ารูปหล่อเป็นพระนาคปกครับผม ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับออกจากวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ ดูรายการต่อไปนะครับ อันนี้ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสาม นี่ครับ ชุบ พิงโก้พ่นทรายครับผม ชุบพิงโก้พ่นทราย สวยๆครับเนื้อสวยๆเลยฮะเลขละเลขโค้ดสี่สองหก พิงโก้พ่นทรายด้านหน้าก็เป็น หน้าปกครับผมด้านหลังจะเป็น ใบโพครับ นี่ฮะออกวัดโพธิ์ศรีสะอาด อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมสวยๆครับ ออกสีชมพูสวยๆ ต่อไปนะครับผม อันนี้เรามีหลายรายการนะครับ อันนี้รายการที่ รายการที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ รายการที่ อ๋อโอเค อันนี้จะเป็นรายการรายการที่ยี่สิบห้าครับผม ชนวนตะปูสังฆวานรโอเคเดี๋ยวดูนะครับ แกะดูก่อน ให้ได้เห็นชัด นี่ครับ อ่านี่ด้านหน้าชนวน ตะปูสังฆวานรหลังเรียบ เอ้ยไม่ใช่หลังเรียบหลังแบบ โค้ดเลขโค้ดสองร้อย สองศูนย์ศูนย์เลขสวย นี่ครับนี่หลังแบบครับผม หายากครับพวกนี้ เป็นหลังแบบของด้านหน้าฮะ ชนวนตะปูสังฆวานร ดูเข้มขลัง นี่ฮะ สวยๆครับ ดูเข้มขึงเข้มขัง โอเคครับผ่านเดี๋ยวดูรายการต่อไป โอเคนะครับผมรายการต่อไป รายการนี้จะเป็น อันนี้เราอันนี้ไม่ไม่กล้าแกะครับข้างหลังจะเป็นนี่ฮะ เดี๋ยวดูรายการที่เท่าไหร่แล้วอันนี้ รายการที่ อันนี้เป็นรายการเหรียญนาคปกรายมหารวยรายการที่เจ็ดสิบหกครับ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ ฝายาหม่อง อ่าเหรียญฝายาหม่องอันนี้เลขโค้ดหนึ่งแปดศูนย์นะครับผมเหรียญฝายาหม่องเนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์นะครับแกะไม่ได้ครับเดี๋ยว ผงนี่หลุด หลัง รวมไม้มงคลอ่าด้านหลังจะเป็นรวมไม้มงคลครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย เหรียญฝายาหม่องเนื้อทองทิพย์ เลขโค้ดหนึ่งแปดศูนย์ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญฝายาหม่องข้างหลังจะเป็นรวมไม้มงคลครับ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดสิบหกนะครับผม สวยไปอีกแบบหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวไปรายการต่อไป วันนี้เราแนะนำเหรียญ เหรียญนาคปกมหารวยเลยครับรุ่นมหารวยล้วนๆมีหลายเนื้อหลายหลายมีมีหลายรายการอยู่ครับผม อันนี้เดี๋ยวนะครับผมเหรียญนาคปรก เหรียญนาคปก
เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด
อันนี้จะเป็นรายการที่ห้าสิบห้าเดี๋ยวเราดูห้าสิบสี่ก่อนดีกว่า มาคู่กันมีมีรายการห้าสิบสี่กับห้าสิบห้า จะเป็นเนื้อพิเศษนะฮะ อ่า อันนี้รายการที่ห้าสิบสี่นะครับเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยา ลงยาแดงหน้ากากเงิน ด้านหลังลงยาน้ำเงินนะครับ โอเคเดี๋ยวดูทีเด็ด อ่าอันนี้จะเป็นรายการพิเศษ ห้าสิบสี่รายการที่ห้าสิบสี่เดี๋ยวขออนุญาต แกะก่อนนะครับ เดี๋ยวดูเนื้อนี้ก่อน อ่านี่ครับผม แกะดูก่อนแกะดูก่อน <coughs> อ่านี่ครับผมรายการที่ห้าสิบสี่ ทองทิพย์ซาตินลงยาแดงหน้ากากเงินหลังลงยาน้ำเงินครับผมนี่นะครับ สวยๆนี่ เลขโค้ด เบิ้ลนะครับสองสอง สวยๆครับผม เลขยี่สิบสองครับเหรียญนี้ นี่ เหนือทองทิพย์ซาตินลงยาแดงหน้ากากเงิน หลังลงยาน้ำเงินครับผม นี่ครับสวยครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ มาดูเหรียญต่อไปครับ เหรียญที่มา คู่กันนะครับรายการที่ ห้าสิบห้าทองทิพย์ซาตินลงยาน้ำเงิน หน้ากากเงินหลังลงยาแดงครับสลับกับห้าสิบสี่นะครับผม ไอ้เหรียญตะกี้นี้จะเป็นด้านหน้าจะเป็นลงยาแดง ด้านหลังน้ำเงินแต่เหรียญเนี้ย รายการที่ห้าสิบห้าเนี่ย จะ ด้านหน้าจะเป็นลงยาน้ำเงินเนี่ยครับ อันนี้ลงยาน้ำเงิน นะสวยๆครับแล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็นลงยาแดงครับ อันนี้หมายเลขโค้ดเก้าสิบสี่ครับผม เดี๋ยวมาวางคู่กันสวยดี นี่ครับห้าสิบสี่กับห้าสิบห้า อันนี้ห้าสิบสี่อันนี้ห้าสิบห้านี่ สวยไหมนี่ครับผม ยาแดงกับยาน้ำเงินนะแดงนี่ห้าสิบสี่ด้านหน้าอันนี้ น้ำเงินนี่ห้าสิบห้าครับรายการที่ห้าด้านหลังนี่ครับจะสลับสีกัน สวยดีครับ เลขก็สวยนะครับ สองสอง กับเก้าสิบสี่นี่ครับ อันนี้ สวยๆครับนี่ครับสุดยอด เก็บได้ครับเนี่ยสวยๆแบบนี้ ได้มาคู่กันเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูต่อไป อันนี้เป็นรายการที่รายการที่แปดครับนวะหน้ากากเงิน หน้ากากเงินเต็มลงยาพญานาค ลงยาจีวร เลขโค้ดสองศูนย์สี่ นี่ครับกล่อง เดี๋ยวเราดูก่อนหลังๆนี้ให้ดูรายการ ทีเด็ด รายการที่แปด ห่อมาอย่างดีนะฮะ เดี๋ยวครับมันเลยไม่โฟกัส สวย ชุบหน้านี่ พญานาค อันนี้เหรียญนวะนะครับผม เหรียญนวะ ลงยาพญานาคแล้วก็ เต็มองค์แล้วก็ลงยาจีวร รายการที่แปดครับ เหรียญนวะหน้ากากเงิน ลงยาพญานาคลงยาจีวร นี่ครับดูขอบนวะเหรียญนวะเหรียญนวะด้านหลังนี่ฮะเลขโค้ดสองศูนย์สี่ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ นี่ครับ สวยครับเหรียญนวะ วันนี้ก็นำเสนอเหรียญนาคปก รุ่นมหารวยออกวัดโพธิ์ศรีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับหลวงปู่ศิลาพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุริยันและเกจิ อาจารย์หลายๆรูปร่วมพิธีในพุทธาภิเษกนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับจะนำเสนอเหรียญ ในงานนี้ฮะ เหรียญรุ่นอื่นมามาชมกันต่อไปครับผม สวัสดีครับผม